สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเพชรสมหมายกับช่องเป็นเรื่องแล้วนะครับผม วันนี้นะครับมีนักมวยที่ดูดีและมีอนาคตเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือบันลือโลกนะครับ ผมเห็นฟอร์มเขาหลายไฟต์แล้วครับ แล้วช่วงหลังๆนี้เขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นมา ต่อยได้ดีมากเลยครับ ทั้งสเต็ป footwork สเต็ปเท้าการออกหมัดของเขาแต่ละทีนะครับ ได้รวดเร็วทันใจเหลือเกินนะครับ และมีใจที่ปิดเกมได้ด้วยนะครับผม และไฟต์ล่าสุดที่ติดตาติดใจแฟนมวยนะครับ นั่นก็คือการเอาชนะน็อกยกแรก เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนั่นเองครับผม แล้วแฟนมวยทางโซเชียลก็ประกบคู่ให้เขาให้เจอกับนาดากะ นาดากะในเวทนี้ก็หาคู่ยากเหมือนกันนะ หาตัวจับยากเลยครับ แต่น่าจะเหมาะเจาะพอดีนะครับ เมื่อได้เจอกับบันลือโลก ก็รอดูนะครับ คู่นี้ถ้าได้ชกกันจริงครับ น่าจะสนุกเลยทีเดียวนะครับ ต่างคนต่างไวเหมือนกันนะครับ หมัดก็ออกได้ดีนะ สเต็ปเท้าของบันลือโลกกับนาดากะเนี่ยใครจะเร็วกว่ากันแล้วการออกหมัดลูกทรหดของใครจะดีกว่ากันนั่นเองครับ ก็รอดูกันครับผม มาดู 3 ฟอร์มหลังของบันลือโลกนะครับเอาชนะใครบ้างนะครับ 3 ฟอร์มหลังนะครับ ชนะน็อกยกหนึ่งของเหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเขาเอาชนะน็อกยก 3 ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์และไฟต์ล่าสุดครับที่ติดตาติดใจแฟนมวยส่วนมากนะครับผม นั่นก็คือชนะน็อกยกหนึ่งเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับ ไฟต์นี้เขาออกสเต็ปเท้าสเต็ปหมัดได้อย่างชัดเจนเลยนะ เหนือชั้นเลยทีเดียวนะครับผม บันลือโลกยังเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยอีกด้วยนะครับ การที่เขาไปฝึกคิกบ็อกซิ่งมานะครับผมทำให้เขามีอาวุธที่หลากหลาย และสเต็ปขาที่ดีได้อย่างชัดเจนนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเขากลับมาชกในรายการ ONE ครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อเป้าหมายที่จะไป ONE ใหญ่นั่นเองครับ ก็มีโอกาสได้ไปนะครับ ถ้าไม่มีคู่ต่อกรแล้วไม่แน่บอสชาตรีอาจให้ไปในรายการ ONE ใหญ่ ONE Championship และได้เซ็นสัญญาไปนะครับ และไฟต์ต่อไปเจ้าตัวบันลือโลกอยากเจอกับใครครับ แล้วแฟนมวยประกบคู่ในใจให้เขา ไปเจอธงชัยน้อยบ้าง นาดากะบ้าง ลักเอราวันบ้าง เวทนี้ผมบอกเลย บันลือโลกเวทน้อยกว่านะครับผมถ้าจะให้ไปเจอลดคนละครึ่งทางไหม หรือว่าเจอน้ำหนักบันลือโลกไปเลย หรือว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกหน่อย เจอกับนาดากะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ เพราะบันลือโลกน้ำหนักไม่ถึงนะ ต้องเข้าใจนะครับว่าเขาตัวเล็กกว่านะครับ ถ้าจะให้เจอก็เจอได้นะ เรื่องกระดูกไม่ได้เป็นรองเลย มาฟังเสียงของบันลือโลกกันครับ
สำหรับผมนะครับ ถ้าบีบน้ำหนักเขาลงมาอีก ครึ่งครึ่งอ่ะ
อือฮึ
ผมพร้อมครับ ใช่แต่ถ้าเวทไปเวท115 116อะไรเงี้ยผมน้ำหนักผมปล่อยๆไม่ถึง
คือเอาอย่างนี้คุณปล่อยไปได้แบบ maximum ของคุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่
114ครับ114
114
ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่านาฬิกาถ้าเต็มที่นาฬิกาก็ลดมาสัก114อย่างเงี้ยพอเป็นไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเร็วนะครับเก่งด้วย ถ้ายุคนี้ต้องยกให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งครับ
อืม
ยอมรับจริงๆครับว่าเขาคือที่สุดของ นักมวยต่างประเทศที่เก่งในรุ่นนี้ครับ ของมวยไทยเราเก่งมากถ้ามีโอกาสผมก็อยากเจอครับใช่ครับถ้ามีโอกาสผมก็อยากเจอแต่
แต่ขอเวลาเราอีกนิดหนึ่ง
ใช่ครับขอให้ผมแบบขยับขยายร่างกายได้บ่อยๆกว่านี้หน่อยครับ
ก็ต้องดูกันไปยาวๆแหละครับ ว่าเส้นทางชกมวยของเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เนื้อหอมเลยแหละครับ เพราะว่าฟอร์มเขาดีเหลือเกิน ชกติดตาแฟนมวยด้วยครับ และเขาจะพัฒนาฝีมือต่อไป ที่ดีขึ้น หรือว่า จะชกต่ำกว่ามาตรฐาน เราก็ต้องรอดูส่วนตัวผมเนี่ยชอบเขาเชียร์เขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็มีนักมวยหลายคน ที่ แรกๆชกดีนะ แต่ว่าหลังๆมาชกต่ำกว่ามาตรฐานครับ เพราะว่า ชกมวยได้เงินเยอะเที่ยวกินเล่นกันเยอะนะ แต่นักมวยที่รักษาสุขภาพอย่างน้องโอ ฮาม่ามวยไทยนะครับ ก็รักษาสุขภาพร่างกาย จะ 40 อยู่แล้วร่างกายดีเลยนะครับ เมื่อวานก็เตะก้องธรณีร่อนเลยนะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่า บันลือโลกเขาจะเจอกับใคร ส่วนตัวผมเนี่ยอยากให้เขาเจอวันชัยน้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปต่อยนาดากะ ให้เขาได้ขยับร่างกายอีกนิดนึงครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ